กันโอ้โหสวยงามมากและขอแสงข้างหลังหน่อยเดี๋ยวดูข้างหลังเป็นไงครับข้างหลัง นู่น
ป้าแต่ป้าแต่อยู่ป่ะป้าแต่ เออ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังสักเรื่องนึงนะครับ มีคนก็เคยถามว่าพวกเราเริ่มต้นกันมายังไง พวกเราเริ่มต้นกันมาจากการประกวดโฟล์กซองของโรงเรียนดารุณาราชบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ตอนนั้นพวกเราก็ยังเป็นเด็กนักเรียนกันอยู่ ก็ปรากฏว่า ประกวดที่โรงเรียนแล้วชนะเลิศ ก็เลย มีวันหนึ่ง
คุยซะด้วยนะ
พีรสันก็ดันไปออกไม่รู้ดันด้วยนะก็ไปสมัครประกวดโฟล์กซองเยาวชนราชบุรี
แล้วปรากฏว่าคนที่มาประกวดนี่ก็เป็นมืออาชีพทั้งนั้นนะส่วนใหญ่
คือพีรสันก็ไปคนเดียวนะครับแล้วก็ไปฟังกรรมการมาแล้วก็กลับมาบอกพวกเราว่าไปเจอ พวกพี่ๆที่เป็นมืออาชีพที่มีประสบการณ์สูงทุกทั้งนั้นเลย เอ่อมี วงที่พี่โอมเคยอยู่วงอาชีพที่พี่โอมเคยอยู่ก็ไปไปประกวดด้วยผมพูดยาก แล้ว พวกเรากลับกันมาแล้วคิดว่าเอ้ย เราเป็นเด็กใหม่เพิ่งเริ่มมีประสบการณ์จะไปสู้อะไรกับผู้พี่ๆเขาที่เขามีประสบการณ์อย่างช่ำชองและเป็นมืออาชีพมาแล้วแต่ในการวิธีการประกวดโฟล์คซองในครั้งนั้นนะ เราก็มานั่งดูว่าวิธีการให้คะแนนเนี่ย มันเป็นแบบไหน หนึ่งเขาก็กรรมการเขาจะชี้แจงกับทุกวงนะครับว่าแต่วิธีการให้คะแนนของกรรมการจะให้แบบใดบ้างเช่น ความสามารถพิเศษเอาจริงนะ พวกเราอะสู้ไม่ได้แน่นอน ความสามารถพิเศษก็มีคะแนนให้เพลงบังคับถ้าเล่นหมดก็มีคะแนนให้ร้องเพลงหลายภาษาก็มีคะแนนให้เอาเพลงมาเรียงเป็นเรื่องเป็นราวก็มีคะแนนให้ คอรัสพวกเราถนัดมากเพราะอยู่ในโบสถ์อยู่แล้วก็มีคะแนนให้ ส่วนใหญ่ที่เขาประกวดกันก็จะประกวดกันแค่วงแต่แต่ละวงเนี่ยก็มักจะมีกันแค่สองคน และพวกพี่ๆเขา เขาฝีมือดีมากนะครับแต่เขาก็เล่นแค่เพลงไทยกับเพลงสากลแบบที่เขาอยากเล่น
สายชนสายชนที่พูดนี้จะเข้าเพลงหรือเปล่า
ผมกำลังบอกว่า เฮ้อ สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราอ่ะ อ่ะจริงๆบอกเลยเฉลยเลยก็ได้พวกเราอ่ะชนะมานะ จริงๆอ่ะชนะมาเนี่ยก็ด้วยวิธีการของพีรสันน่ะ เขาก็ไปดูว่า เอาเพลงเอาเล่นเพลงหลายภาษายัง
นี่ยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบเหรอ
ยังยัง เราเล่นเพลงหลายภาษาเล่นเพลงภาษาอะไรบ้างตอบหน่อยเร็ว
เยอะแยะไปหมดครับภาษาญี่ปุ่นภาษาจีน
อ่า นะฮะเป็นภาษาสเปนยังเล่นเลยนะ
พี่พี่โอเบื่อแล้วนะพี่โอเบื่อแล้วนะ
รู้จักรู้จัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้รอไปไม่เป็นไร นะแล้วก็
ไม่เป็นไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยหุ่นนี่แล้ว
แล้วก็ เพลงหลายภาษามีคอรัส เนี่ยมีคอรัสแล้วเรียงเพลงพีรศักดิ์ไปเรียบเรียงเพลงนะเอา เอาจริงอ่ะมันไม่เกี่ยวกันหรอกแต่เพลงอ่ะพีรศักดิ์เขาไปสร้างเรื่องเราเล่นตอนนั้นเราเล่นเพลงบินหลาของแฮมเมอร์อะไรอย่างงี้ด้วยนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเล่นมาแล้วก็
นี่จะเข้าเพลงยัง
บินหลาอย่างใจเย็นแล้วก็เข้าไป บินหลาเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยเขาเรียกบินหลาพอมันบินข้ามไปประเทศสเปนเขาก็เรียกมันว่าเปปิโต้แต่จริงๆอ่ะแล้วเราก็เล่นเพลงเปปิโต้ซึ่งจริงไม่เกี่ยวกันแต่ว่ากรรมการก็ให้ในคะแนนส่วนเนี้ยพวกเรามา จนเเราชนะมา
สายชน นะนายน่าจะไปเขียนหนังสือนะ
ใจเย็นๆครับ ทุกครั้งเอ่อตอนนั้นอ่ะถ้าเราถอดใจซะก่อนนะว่า จะเล่นยังไงอ่ะสู้กับวงอาชีพไม่ได้อ่ะ จริงๆแต่ว่าเราไม่ได้ถอดใจไงเพราะเราคิดว่ามันต้องมี ทางหนึ่งอ่ะซึ่งสามารถทำให้เราอ่ะไปสู่ความสำเร็จได้ ผมไม่บอกหรอก